พระเจ้าสังขบรมจักรพรรดิผู้บังเกิดในยุคนั้น จะสละราชสมบัติพร้อมรัตนเจ็ดประการอันเกรียงไกร อีกทั้งทวีปน้อยใหญ่
ออกบวชด้วยใจที่เลื่อมใส ในพระบรมศาสดา
ยากหนักหนาที่ผู้มีบุญญาบารมี จะบังเกิดขึ้นมากมายในยุคสมัยเดียวกัน โอ้อัศจรรย์ โอ้อัศจรรย์ โลกในอุดมคติ ยุคเหนือความฝันจะบังเกิดขึ้นมา อีกไม่นานแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง แค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษแค่อีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง
อืม อีกแค่อสงไขยเศษเท่านั้นเองเนาะ เราก็จะได้พบพระศรีอริยเมตไตรแล้ว แค่เราหายใจทุกวันทุกวันให้ต่อเนื่องแค่นั้นเอง เราก็ไปถึงตรงนั้นแล้วเนาะ โอ้ แปลกนะพระเจ้าสังฆบรมจักรพรรดิ ทำไมท่านไม่อยู่เป็นพุทธอุปถากนะ โอ้ปกครองอาณาจักรไปถึงสี่ทวีป อย่างนี้เนาะ สี่ทวีปรอบเขาพระสุเมรุหรือพระสุเนรุ ซึ่งเป็นที่ตั้งของสวรรค์ชั้นหนึ่งจตุมาราชิกากับ สวรรค์ชั้นสองดาวดึงส์เนาะ เออ แปลก นั่นก็เป็นเพราะว่าบารมีท่านจะต้อง บรรลุอรหัตผล นี่ เพราะฉะนั้นอะไรก็ไม่สนทั้งสิ้น อยากได้บรรลุมรรคผลนิพพาน รัตนะทั้งเจ็ดรั้งไม่อยู่ นี่เนาะ อานุภาพ แห่งบรมจักรพรรดิรั้งท่านไม่อยู่ ไม่อะไรอาวรณ์เลยเนี่ย นี่ก็เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์เนาะ อัศจรรย์ทีเดียวการมาเกิดขึ้นของพระเจ้าจักรพรรดิก็ว่ายากแล้ว แต่การสละตำแหน่งที่ตัวเป็นอยู่นี่ มันไม่ใช่ง่ายนะ หัวใจตรงนี้เนาะทำด้วยอะไรเนาะ นี่เออแปลกนะไอ้ที่คิดได้อย่างเนี้ย แปลกมากทีเดียว เออ นี่อัศจรรย์จ้ะ แล้วว่าชีวิตของมนุษย์เนี่ยที่เกิดมาเนี่ยมีแต่บุญกับบาปเท่านั้นที่ ผลัดกันยึดครองอยู่ในใจของมวลมนุษยชาติและสรรพสัตว์ทั้งหลาย มีแต่เรื่องบุญเรื่องบาป เวลาบุญครอบครองก็คิดดีพูดดีทำดี เวลาบาปครอบครองก็คิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดี เร่าร้อน ก็เห็นจะมีอยู่แค่นี้ นานๆก็เป็นกลางๆสักทีแต่ไม่ใช่กลางของกลางภายในนะ คือไม่ดีไม่ชั่ว อย่างนี้เนาะ เรามาทวนสักนิดนะจ๊ะหลังจากพระศรีอริยเมตไตรจะทรงมียอดทหารเอก แห่งกองทัพธรรมฝ่ายบรรพชิตแล้ว พระองค์ยังทรงมียอดทหารเอกแห่งกองทัพธรรมฝ่ายคฤหัสถ์อีกด้วย ที่สร้างบารมีแล้วก็ปรารถนาความเป็น พุทธอุปถาก ในเพศคฤหัสถ์ นี่เนาะ มีอยู่สองท่านด้วยกันท่านแรกชื่อท่านสุทัตตะคฤหบดี ท่านที่สองมีชื่อว่าท่านสังฆะคฤหบดี หัวหน้าชั้นตามจำได้ไหมจ๊ะ นักเรียนจำได้ไหมจ๊ะ ท่านแรกชื่อ คฤหบดีท่านที่สอง ท่านแรกชื่อ ท่านที่สองชื่อ อ่า นี่เนาะ โอ้ ต้องจำให้แม่นนะ เพราะบุคคลทั้งสองท่านก็คือขึ้นได้ยากเป็นฝ่ายกองเสบียงไง ส่วนอุบาสิกาพุทธบุตรก็มีอยู่สองท่านเช่นกัน ท่านแรกมีชื่อว่านางยะสปวดี ส่วนท่านที่สองมีชื่อว่านางสังฆา ท่านแรกชื่อ
ยะสปะวดี
ท่านที่สอง
สังฆา
สังฆานี่นะ นี่จ้า โอ้ทำไมเก่งๆจำแม่นๆนะ นี่นะ สำหรับบุพกรรมที่ทำให้ยุคสมัยของพระศรีอริยเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความบริบูรณ์เพียบพร้อมในทุกๆเรื่องนี่เราต้องศึกษาจ้ะ ถ้าเราอยากให้เพียบพร้อมอย่างท่านก็ต้องทำอย่างท่าน เรามาดูซิว่าท่านทำอย่างไร ดีไหม
ดี
เออเผื่อวันพรุ่งนี้เราจะได้ ทำมั่งเออทำสักล้านคนจะขนาดไหน
เออ
นี่เนาะเออนี่ขนาดท่านทำ ลำพังส่วนตัวนะ
ครับ
ตอนนี้ก็เพราะบารมีสามสิบทัศ นี่ทานบารมีศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติ สัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาบารมีสามระดับ นี่นะจ๊ะ ทรัพย์อวัยวะชีวิตโดยทำทุกสิ่งด้วยชีวิต ที่พระองค์ทรงสั่งสมมาอย่างเต็มที่เต็มกำลัง คือสั่งสมความบริสุทธิ์ ด้วยการกระทำ นี่ สิบอย่างสามระดับ
ครับ
ถึงสามสิบทัศ ตามทันไหม
ทานครับ
อืมนี่นะ ทำยาวชีวิตเป็นเดิมพันอย่างตลอดต่อเนื่อง นี่ไม่ใช่กลางกลางอย่างนี้นะ และยาวนานกว่าแปดสิบสงไขยกับอีกแสนมหากัปนั่นเอง
โอ้
แปลว่าสิ่งไม่บริสุทธิ์ไม่เอา สั่งสมแต่สิ่งที่บริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์นั้นก็ค่อยๆสั่งสมไปกลั่นจิตกลั่น ใจกลั่นธาตุดินน้ำลมไฟวิญญาณอากาศธาตุของท่าน ให้ใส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 ทั้งธาตุธรรมเห็นจำกิโลของท่านนะ ใส บริสุทธิ์ ในระดับที่ พยามารขวางกันไม่อยู่ นี่จ้ะ สิ่งดีๆจึงเกิดขึ้นกับท่านมากมาย ตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
เออนี่จ้ะเราต้องศึกษาว่าท่านทำอย่างไร เราก็ทำอย่างนั้นแหละ วันพรุ่งนี้เรากำลังจะทำอย่างท่านนี้นะจ๊ะ นอกเหนือจากบารมีสามสิบทัศแล้ว ยังมีบุญพิเศษอีกอืม นี่นะจ๊ะ สามสิบทัศว่าบุญยิ่งยวด แล้ว ยังมีบุญพิเศษ เสริม ที่ทำให้เกิดสิ่งพิเศษ อีกหลายประการ
โอ้
เออนี่นะจ๊ะตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
นี่นะ อุบาสิกา พุทธบุตรท่านแรกชื่อ
ยศปวดี
อ๋อนึกก็จำไม่ได้ ท่านที่สอง
สังหา
ทำไมเก่งเก่งเนาะเก่งมากเลยเนี่ย <laughs> นอกเหนือจาก บารมีสามสิบทัศตายเดี๋ยวจะนอนดึก ครูผู้ใหญ่เป็นคนทำให้นอนดึกแท้ทั้งๆบอกจะนอนดึก
จอ
นอกเหนือจากบารมีสามสิบทัศแล้วคือไม่อยากจะให้ผ่านไปเฉยๆนะ
ครับ
มันเรื่องสำคัญเพราะพรุ่งนี้เราก็จะทำบุญพิเศษด้วย
ครับผม
นี่นะ นอกเหนือจากสามสิบทัศ
ครับ
เช่นไม่มีถุงก๊อบแก๊บเอออย่างงี้ตามทันไหมจ๊ะ
ได้ครับ
อ่ะบุญพิเศษนะ
ใช่
เออ ถ้าไม่ได้ศึกษาทำบุญพิเศษนี้ไม่ได้
ไม่ได้
สองพวกนี้ต้องไม่หงุดหงิด
อ่า
อ่าคนเยอะ
ครับ
ความสะดวกสบายก็ไม่เท่าที่บ้าน
ครับ
หรือที่ศูนย์อบรม ที่เราไปอบรมมาเพราะมีปริมาณคนจำนวนน้อย นี่เนาะ
ครับ
สามสิ่งที่บริการที่จะรองรับนี่
เออ
ที่ที่จริงมีเพียงพอแต่เหมือนไม่เพียงพอ
ครับผม
เออ หรือสี่การเข้าห้องน้ำที่ให้เหมือนใหม่เสมอเนี่ยนี่เนาะ ในปริมาณจำนวนคนเยอะๆมันจะทำให้บุญเราจะหกหรือจะอยู่เนี่ย เต็มเปี่ยมหรือ หกหล่นนี่เนาะ นี่แหละจะคือบุญพิเศษที่เราจะต้องรักษาไว้เนี่ยทำไงไม่ให้มันหก เออ บาสิกาแก้ว นอน นี่นะจ๊ะ สิ่งพิเศษอีกหลายประการซึ่งสามารถสรุปเป็นหัวข้อคร่าวๆได้เก้าประการ
โอ้
วันนี้เราจะเอาสักกี่ประการนั้น ดังต่อไปนี้คือ สิ่งพิเศษประการที่หนึ่ง โลกในยุคนั้น คือโลกใบเดียวกันกับที่เราอยู่แต่ว่ายุคนั้น
ครับ
จะไม่มีคนบ้าใบ
โอ้
ยุคเรามีไหม
มี
มันไม่น่าเชื่อว่าโลกเดียวกันเนี่ย ยุคนี้มียุคหน้าไม่มีเออคนบ้าคนใบ้ไม่มี
ครับ
เราอยากศึกษาไหม
อยากศึกษา
ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะ ในอดีตชาติเนี่ย พระพุทธองค์ พระศรีอริยเมตไตรเนี่ย ทรงมาเกิดเป็นพระบรมโพธิสัตว์ พระองค์เกิดเป็นพระบรมโพธิสัตว์ ทรงเป็นผู้ที่มีวาจาสุภาษิตเออ
เออ
ไม่ใช่ทุภาษิตนะ
ครับ
ไม่เคยพูดปดมดเท็จหรือหลอกลวงผู้อื่นเลยแม้แต่ครั้งเดียว
โอ้
เนี่ยแม้แต่ครั้งเดียว
ครับ
สมมุติวันจันทร์เราได้
อ่ะ
วันอังคาร
เพียน
อ่าอ่านี่นะเราจะได้เหมือนวันจันทร์ไหม
เออ
เอออังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์
ครับ
อาทิตย์ นี่จ้ะ
ครับ
ท่านได้ทุกวัน ทุกเดือน ทุกปี นี่นะทั้งปีทุกปี ตลอดปีตลอดไปท่านได้ แต่เราได้บางทีบางที่ นี่นะ พระองค์ทรงเป็นผู้ที่มีวาจาสุภาษิตไม่เคยพูดปดมดเท็จหรือหลอกลวงผู้อื่นเลยแม้แต่ครั้งเดียว โดยที่พระองค์จะทรงทำเช่นนี้ตลอดระยะเวลาฟังนะจ๊ะแห่งการสร้างบารมีกว่าแปดสิบอสงไขยกับอีกแสนมหากัป
สาธุ
นี่เจ้าสาธุ มันที่ยาวมาก
ครับ
พรุ่งนี้เราเอาวันเดียวอะ
อ่ะครับผม
ได้ไหม
ได้
เออ ก็จะเป็นสิ่งพิเศษสำหรับเราสำหรับวันพรุ่งนี้
เออ
นี่เนาะ
ครับ
อ๋อเราจะเป็นบุคคลพิเศษเราก็จะได้ อย่างนี้เนาะ เนี่ยเราลองสักวันหนึ่งพรุ่งนี้นะเอาให้ดีเลย ส่วนใครที่มีวิบากกรรมประเภทนี้ คือชอบพูดจาโกหกมดเท็จหรือชอบหลอกลวงผู้อื่น ผู้นั้นก็จะไม่มีสิทธิ์
เกิด
มาบังเกิดร่วมยุคสมัยเดียวกันกับ พระศรีอริยเมตไตรอย่างแน่นอน
โอ้
อ่าเพราะนั้นเราก็ต้องไปสำรวจตัวเราเองนี่นะให้ดี
ครับ
เออ แปลว่ายุคนั้นหมดเกลี้ยงเสี่ยงกันไปเลยเดีย เพราะว่าเป็นมนุษย์คนละประเภท
ครับผม
คนละเผ่าพันธุ์กันนะ นี่ พันโกหกหลอกลวงพันหนึ่งแต่นี่เขาไม่
ครับ
สิ่งพิเศษประการที่สอง โลกในยุคนั้นจะไม่มีคนตาบอด
มี
โอ้
โอ้
โลกเดียวกันใบเดียวกันนี้ยุคนี้มีไหม
มี
อ่ามี เรามาศึกษาทำไม ยุคนั้นจึงไม่มีเห็นไหมน่าศึกษานี่ไง
ครับ
ใครว่าเรียนธรรมะแล้วเบื่อ
นะ
เบื่อไหม
ไม่เบื่อ้
โอ นี่นะ นี่จ้ะ
ครับ
ปิดประตูอบายด้วยกลอนที่สร้างสรรค์
อ่า
อ๋อ
ครับผม
จำไม่ได้ละ
ครับ
หากใครทำคำทำตามคำกลอนขอยืนยัน
อ่า
ว่าประตูสวรรค์ เปิดรับแน่ๆเลยโอ้นี่นะ
ใช่
สิ่งพิเศษ ประการที่สองโลกยุคนั้นจะไม่มีคนตาบอด ตามทันไหมจ๊ะ
ทาน
เมื่อกี้ครูผู้ใหญ่ว่าไง
สิ่งพิเศษโลกยุคนั้นจะไม่มีคนตาบอด
ประการที่เท่าไหร่จ๊ะ
ที่สอง
ที่เป็นเช่นนี้กับพระในอดีตชาติพระองค์ทรงบังเกิดเป็นพระบรมโพธิสัตว์ ทรงมีปกติ คือทำอย่างนี้เป็นปกติ มองสมณะ
นี้
ผู้มีศีล
เออ
ในความเคารพรักและเทิดทูนบูชาอย่างสูงสุด
เออ
เนี่ยเหมือนตอนที่พระธุดงค์ธรรมชัยเดินนี่ไหมจ๊ะ เออผู้มีบุญตาดีมีบุญก็ ออกมามองสมณะผู้มีศีลด้วยความเคารพรักและเทิดทูน
ครับ
บูชา แล้วก็มีไทยธรรมอะไรก็เอามาถวายมีน้ำ มีอะไรสารพัด นึกออกไหมจ๊ะ
อ๋อ
หรืออ่ามองตามท่านด้วยความเคารพเลื่อมใสที่คุณยายท่านหนึ่งเดินตาม
<laughs>
จนกระทั่งไปถึงวัด
ครับ
และที่วัดก็ยังมีโอผู้มีบุญมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เด็กดีวิสตาเอ้ย นี่นะผู้ใหญ่ใจดีมีบุญเอ้ยคอยต้อนรับอย่างดี เออ เอาน้ำล้างเท้าเช็ดเท้า เอาศีหน้าผากศีรษะแตะที่ฝ่าเท้าท่าน เห็นไหมจ๊ะ ปลื้มด้วยกันทั้งสองฝ่ายเป็นต้นแบบที่ดีสำหรับ เด็กๆทั้งหลาย ที่จะเป็นลมหายใจของพระพุทธศาสนาต่อไป นี่ไง จะได้สิ่งพิเศษตรงนี้
ครับ
เออ ทีนี้ถ้าใครมองสมณะผู้มีศีล ด้วยความไม่เคารพ
เออ
ไม่รัก ไม่ไถ่ทูลบูชา
ครับ
แค่แค่อย่างนี้นะจ๊ะยังไม่ถึงกับด่าว่าหรืออะไรต่างๆนี่นะเอาแค่ ไม่ หมื่นหนึ่งเนี่ย
เออ
นี่นะไม่ไถ่ทูล
ครับ
นี่เนาะ เราลองนึกดู อะไรมันจะเกิดขึ้น นี่จ้าต้องศึกษาเอาอีกไหม
เอาอีกครับ
อีกทั้งพระองค์ยังทรงมองยาจกวณิพกทั้งหลาย
ครับ
อันนี้ต้องศึกษาบางคนมองเห็นยาจกวณิพกเหมือนกัน
เออ
ในยุคที่พระองค์สร้างบารมีนี่นะ
ครับ
ยุคเราก็มียาจกวณิพก แต่เรามองแล้วเราทำได้อย่างท่านไหม
ครับ
นี่สำรวจตัวตาตัวเรานะ ด้วยในตาและหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความรัก
โอ้
ความเมตตาอยู่ตลอดเวลาเลย และที่พระองค์จะทรงทำเช่นนี้ตลอดระยะเวลาแห่งการสร้างบารมี กว่าแปดสิบประสงค์กับอีกแสนมหากัป
สา
ยาวขนาดนั้น นี่ไม่ธรรมดานะ เออ บางคนมองไม่ได้จิตประกอบไปด้วยเมตตาหรือความรักแล้วยังบอกไปไกลๆ
เออ
หรือมองด้วยอติมานะ
อ่า
คือดูหมิ่นดูแคลน
ครับ
แต่พระองค์ไม่ ตลอดระยะเวลาการสร้างบารมีของพระองค์แปดสิบประสงค์กับอีกแสนมากครับ เพราะฉะนั้นยุคหน้าจึงเป็นยุคที่มีอะไรพิเศษเยอะแยะ
ดี เอ็ม ซี ดี เอ็ม ซี ช่องนี้ช่องเดียว ดี เอ็ม ซี ดี เอ็ม ซี The only one. The only one channel.